สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เราก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการพรีวิวถุงมือกันในแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เรียกว่า แบรนด์ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับซึ่งเป็นประเทศที่ไม่ได้มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยของเรานะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนบ้าน AEC ด้วยกันนะครับซึ่ง แบรนด์นี้นะครับมาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ ถ้า เป็นผู้รักษาประตูที่ติดตามในแวดวงนะครับถุงมืออินดี้เราเนี่ยอาจจะได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ เป็นแบรนด์ที่มีความน่าสนใจนะครับผมมีโอกาสได้ไปสิงคโปร์มาก็เลย ไปหยิบมาให้ แนะนำให้รู้จักกันนะครับสำหรับแบรนด์นี้มีชื่อว่า Brave Sport นะครับ Brave Sports นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยก็ มีความน่าสนใจในเรื่องของการออกแบบนะครับเลือกลวดลายผมว่าทำดูแล้วมีความน่าสนใจนะครับไม่ออกมาดูไม่ เขาเรียกว่าไงดีไม่เคอะเขินก็คือออกมาดูดีครับดูดีมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นผมเลย มีโอกาสได้ไปเที่ยวมาก็ เอามาแบ่งกันปันกันดูนะครับซึ่งเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็มีซองนะครับก็ เป็นซองพลาสติกนะครับเป็นซองมีพลาสติกข้างหน้าก็ค่อนข้างจะ basic ครับธรรมดาธรรมดานะครับมีหูหิ้วใหญ่ๆนะครับ กึ่งๆคล้ายๆกับThe One นิดหน่อยนะครับแต่ว่า The One เนี่ยจะเป็นพลาสติก รอบนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Brave Sport ชื่อรุ่นว่า Asura นะครับซึ่ง สะกดเหมือนกับ Asura นะครับของบ้านเรา อย่ายังไงก็อย่าสับสนนะครับกับ APD เพราะมันไม่มีอะไรที่มันเหมือนกันเลยนะครับซึ่ง เอาเป็นว่าเราเรียกให้แตกต่างกันว่าตัวนี้คือ Asura นะครับ Asura เนี่ยนะครับ มาพร้อมกับ การออกแบบที่ผมเรียกว่า มาตรฐานนะครับมีความน่าสนใจนะครับ น่าสนใจอย่างไรมาดูกันดีกว่านะครับ <coughs> เริ่มจากการตัดเย็บนะครับตัวนี้เนี่ยมีการตัดเย็บแบบ semi roll นะครับหรือว่า บางที่อาจจะเรียกว่า hybrid roll นะครับก็คือว่า เป็นเหมือน roll finger นะครับ หรือนิ้วกลมของเราที่เรารู้จักกันนะครับแต่ว่าไม่มี รอยตัดนะครับตรงนิ้ว2นิ้วตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ย ตรงนิ้ว2นิ้วตรงกลางเนี่ยมีการตัดด้านข้างออกก็คือจะไม่เป็น roll finger ไม่เป็นนิ้วกลมที่ มีการพันนิ้วรอบอย่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ย ก็ เหตุผลนะครับที่ทางแบรนด์ Brave Sport เนี่ยเลือกใช้การตัดเย็บแบบนี้เนื่องจากว่า Brave Sport เนี่ยต้องการทำถุงมือที่เป็นถุงมือ Finger Safe ที่เมื่อถอด Finger Safe ออกแล้ว จะยังไม่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าปกติเนี่ยเราใส่ถุงมือที่มี finger safe นะครับแล้วเราถอด finger safe ออกเนี่ยความกระชับเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างมากหรือเรารู้สึกได้ โดยทาง Brave Sport เนี่ยมองว่าการตัดเย็บแบบนี้นะครับช่วยแก้ไขในจุดนี้ได้ในระดับหนึ่งก็คือว่าพอถอดฟิงออกแล้วมันรู้สึก ค่อนข้างโอเคนะครับไม่รู้สึกแตกต่างกันมากนะครับก็เลยทำ finger safe ถอดได้มาพร้อมกับการตัดเย็บแบบ semi roll นะครับหรือ เราเรียกว่า hybrid roll นะครับเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วในการตัดเย็บเนี่ยมันเรียกได้หลายแบบมากนะครับก็คือว่าบางชื่อเนี่ยมัน เราได้ยินชื่อนี้กับการตัดเย็บของยี่ห้อหนึ่งพอมาพูดชื่อเดียวกันกับการตัดเย็บของอีกยี่ห้อหนึ่งกลับกลายเป็นว่าเป็นการตัดเย็บคนละแบบกันก็มีนะครับอันนี้ขอพูดไว้ก่อนนิดนึงนะครับอ่ะ ก็ เป็น semi roll นะครับ หลังมือนะครับทำออกแบบลายมาได้น่าสนใจมากนะครับก็คือว่า เมื่อเราประกบนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับเข้าหากันนะครับตัวนี้เนี่ยจะมี ลายที่เป็นรูปเหมือนกับ อสูรนะครับถือดาบนะครับ เป็นมีหลายมือนะครับก็คือ ลองดูไกลๆนะครับก็จะออกมาเป็นแบบประกบกันนะครับได้สวยงามนะครับ มีอักขระนะครับ มีการเซาะร่องนะครับลายนูนนะครับผม มองว่านะครับตัวนี้ทำออกมาได้ เรียกว่า มาตรฐานดีนะครับดูแล้วไม่การตัดเย็บเนี่ยผมว่าตัดดูแล้ว คือ เก็บงานได้ดีครับสวยงามนะครับ ตัวนี้มี Finger Safe นะครับ5นิ้วนะครับถอดได้ส่วนตัว Finger Safe เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยมีการ เลือก Finger Safe ใน5นิ้วเนี่ยแตกต่างกันนะครับเช่น4นิ้วเนี่ยเป็น Finger Safe แบบสี่เหลี่ยมนะครับและตัวนิ้วของแม่มือเนี่ยมองว่าต้องการความ คล่องตัวที่มากขึ้นก็เลยเป็น Finger Safe แบบอ่อนนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับนิ้ว4นิ้วนะครับจะเป็น Finger Safe แบบสี่เหลี่ยมนะครับ และนิ้วหัวแม่มือจะเป็น Finger Safe อ่อนนะครับเพื่อความคล่องตัวนะครับ ต่อไปนะครับ หลังตัวนิ้วหัวแม่มือนะครับก็จะเป็น wrap over นะครับ wrap ด้านบนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ สายรัดนะครับเป็น ผ้ายืดนะครับ พัน2รอบนะครับ มีตีนตุ๊กแกเนาะ ข้อมือเป็นข้อมือผ้ายืดนะครับ ที่เก็บ Finger Safe นะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ นะครับ ก็ โอเคดูแล้ว เก็บที่เก็บ Finger Safe เนี่ยค่อนข้างเก็บได้เนียนพอสมควรนะครับดูแล้ว เนียนตานะครับ โฟมนะครับหน้ามือนะครับเป็นโฟมที่มีชื่อว่า Kura Supreme Contact นะครับซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นโฟมในฟอร์มของในรูปแบบของโฟม contact นะครับก็ เป็นโฟม contact สีดำแล้วกันครับคือถ้ามองง่ายๆก็คือเป็นโฟมในเกรดในประเภทของโฟม contact สีดำนะครับก็มีความ อย่างที่เราทราบครับโฟม contact ก็จะเน้นเรื่องของความหนึบนะครับในสภาพอากาศในสภาพสนามที่มีความแห้งนะครับ เปียกได้ในระดับหนึ่งนะครับถือว่าโอเคนะครับ ตัวลายผมว่าทำลายออกมาได้สวยงามแต่ว่านี่คือการสกรีนนะครับเป็นลายแบบสกรีนก็จะเหมือนกับ แบรนด์ไทยของเราที่ทำลายแบบสกรีน ก็คือจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าการ ที่สีมันแตกออกครับก็คือจะ แตกออกได้ ง่ายกว่านะครับเรียกว่าง่ายกว่า โฟมที่เป็นโฟม สีเลยนะครับส่วนที่เป็นสีเลยเนี่ยสีอย่างสีของโฟมขออภัยครับเป็นสีของโฟมเลยเนี่ยโฟมจะ สีมันจะแตกยากกว่าแต่ส่วนที่มีการสกรีนเนี่ยก็คือก็ต้องทำใจว่าโอเคมันจะมีโอกาสแตกได้ง่ายกว่านะครับ พูดอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับอ่ะต่อนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยผมขอเรียนไว้ว่า เนื่องจากว่า แบรนด์นี้นะครับข้อมือเนี่ย ค่อนข้าง เรียกว่า แคบนะครับข้อมือค่อนข้างแคบก็เลยถ้าหากว่าเราใส่ ในไซส์ ไม่ใช่สิขออภัยเราใส่ มี finger safe นะครับก็ แนะนำว่าให้ up size ขึ้นไป1ไซส์นะครับเพื่อความ สะดวกในการใส่นะครับข้อมือจะใส่ได้ง่ายขึ้นแต่เมื่อเรา up size เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เรารู้จักทราบกันดีก็คือว่า ข้อมือเนี่ยอาจจะ มีความหลวมนะครับกว่าการที่เราใส่ตรงไซส์นะครับแต่ว่าในขณะที่มันมีความหลวมเนี่ยเราก็จะมี ส่วนที่มาช่วยแก้ก็คือข้อมือที่เป็น ผ้ายืดนะครับผ้ายืดเนี่ยจะช่วย ดึงความกระชับเข้ามานะครับ ส่วนนี้นะครับปักชื่อได้นะครับมีคำว่า Asura นะครับอยู่ เป็นยางตรงส่วนนี้นะครับก็ปักชื่อได้นะครับผมว่า คือข้อดีของรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูมาคือเขา เรียกว่าออกแบบมาได้มีความมาตรฐานดีนะครับมีความมาตรฐานดีมากนะครับ ไม่ต้อง ใส่ลูกเล่นอะไรมากนะครับขอให้มี ความเป็นมาตรฐานมันก็ใส่แล้วมันก็รู้สึก เข้ามือดีนะครับ ถ้าเราใส่ตรงไซส์นะครับผมลองใส่ไซส์9ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 9 ที่ผมถอด Finger Safe ออกไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับคือปัญหานิดนึงคือส่วนเนี้ยนะครับมันถูกทำเป็น ตีนตุ๊กแกยาวถึงจากนี้ถึงนี่ทำให้ส่วนเนี้ยมันไม่สามารถยืดออกได้เพราะฉะนั้น ต้องทำใจไว้ว่าข้อมือจะแคบนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เวลา ในการใส่ครั้งแรกๆนะครับ นิดหน่อยนะครับ นี่ผมใส่เป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็ถือว่าใส่ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า เมื่อส่วนของข้อมือเนี่ยมันค่อนข้างแคบแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกรัดนะครับในส่วนนี้อาจจะหายใจสะดวกหายใจไม่สะดวกนะครับหายใจลำบากนิดนึงในส่วนของตรงนี้แต่ว่า ใส่ ไม่มีฟิงตรงไซส์ผมว่ากำลังพอดีมากๆนะครับผมว่าความกระชับเนี่ย ชอบเลยนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งผมจะลองใส่เป็น ไม่มีมีฟิงนะครับแต่ต้องใส่เบอร์ 10นะครับเพราะว่ามันจะได้ใส่ง่ายนะครับใส่ง่ายขึ้น นะ เนื่องจากที่ได้คุยกับทางแบรนด์นี้เขาก็แจ้งว่า คือทางลูกค้าเนี่ยของแบรนด์เนี่ยจะ ขอใส่นะครับในไซส์ที่สูงขึ้นนะครับอยู่ แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เนื่องจากว่าความกระชับนะครับที่มันมากนะครับก็เลยทำให้ต้องมีการขยับไซส์ขึ้นนะครับ ก็ แต่ผมแนะนำว่าให้ลองครับ ลองดูก่อนว่าไซส์มันโอเคไหมแล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับ โอเค นะครับ มือซ้ายนะครับเบอร์ 10มีฟิงนะครับพอดีมากมือขวาเบอร์ 9ไม่มีฟิง พอดีคือรู้สึกใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ความใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่ากันมากนะครับโอเค สนนราคานะครับของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณไม่ต้องประมาณ <laughs> อยู่ที่70เหรียญนะครับ70เหรียญสิงคโปร์นะครับ70ดอลลาร์สิงคโปร์ก็จะอยู่ที่ ตอนนี้1ดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ26บาทนะครับลองคูณดูนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับในการสั่งของเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยก็จะมีค่าส่งอีกค่าส่งผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะตกประมาณ500บาทนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมไป ซื้อมานะครับไปปล้นมานะครับจากที่นั่นก็ผมก็เลย เอามาขายในราคาที่ โอเคถ้าผมขาย70เหรียญนี่ผมน่าจะอยู่ไม่รอดนะครับผมก็เลยเอามาขายที่อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับก็คือแทบจะไม่มีกำไรเลยนะครับก็ สนใจลองสอบถามได้แต่ว่าใกล้หมดแล้วนะครับคือเอามาแค่2คู่แล้วกันก็คือเอามาทำการพรีวิวให้ดูนะครับสนใจยังไงลองติดต่อไปที่แบรนด์นะครับผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายและผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเพื่อเป็นกรณีศึกษาเพื่อเป็น เขาเรียกว่า เอาไว้ศึกษาด้วยกันนะครับในกลุ่มผู้รักษาประตูด้วยกันนะครับก็เลยไปหยิบมาไปดึงมาเอามาให้ดูกันนะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับยังไงเดี๋ยวลองใครสนใจติดต่อสอบถามได้แต่ผมเหลือน่าจะเหลืออยู่คู่เดียวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็ รอดูกันได้นะครับต่อไปน่าจะเป็น HO นะครับ มีเป็น HO เนี่ยมีความน่าสนใจมากยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ